ตักเลยลูก อย่านะ เขาบอกว่า ถ้าลุกขึ้นเต้นจะได้ส่วนลด 50% ถ้าลุกขึ้นเต้นจะได้ส่วนลด 50%
2-3 วันที่ผ่านมานี้มีโอกาสได้ไปทำธุระแถวนั้นนะคะ ก็เลยได้แวะก๋วยเตี๋ยวร้านโปรด คือถ้าไปทำอะไรแถวนั้นคือต้องแวะ
ไม่แวะไม่ได้เธอคือแบบ10 บาทแล้วคือเข้มข้นอร่อยถูกใจ
ทำถึง
แต่ไม่ค่อยอยากจะบอกมากเพราะว่าเดิมก็คือคนเยอะอยู่แล้วถ้ายิ่งบอกคนจะยิ่งเยอะของดีมันก็ต้องบอกต่อเนาะเอาเองแล้วกันอยู่สายไหมนะคะทุกคน10 บาทเจ้าของร้านน่ารักมากทุกคนคือในขณะที่เรากำลังกินอยู่เนาะเขาก็บอกว่านี่มาให้คุณแม่ทานก่อนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวอาอุ้มให้ถึงตาที่เยโอป้อนเท่านั้นแหละลูกมาเดี๋ยวให้ยายเขากินข้าวก่อน
ทุน แล้ว เอาเป็นว่า หา คุณอาเจ้าของ มานี่ เพราะ มาหา มันสะใจ
แม่บอกว่าดีนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยและหยวนให้ ในขณะที่ได้ก๋วยเตี๋ยวรสใหม่นะทุกคนกำลังก้มหน้าก้มตากินกันอยู่แม่ก็ถามมาว่า
เขาเสิร์ฟผิดปะวะแต่เราก็กินไปแล้วอะ
ซึ่งงานเข้ากูแล้วมีคนเดินมาแล้วเขาก็พูดว่าที่อยู่ใน
ใช่
TikTok ปะคะ
แม่ฉันเรียบร้อยทันทีเลยอ๋อใช่ค่ะ
ปกติต้องวีนไม่ออกเลยเวลาเจอ FC ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่จำกันได้ทักกันได้นะคะทุกคนโอ้เขาใจดีไม่วีน
ขอบคุณ เข้ามา เยอะ
FC แต่ว่าวีนลูกเต็งจ้ะถ้าเรียกยายเมื่อไหร่อาจก็ไม่แต่ถ้าอยากท้าทายอำนาจมืดเอาเลย
แต่ถ้า แน่นะ
เตี๋ยวอร่อยแต่เวลาอยู่กับยายแล้วไม่อร่อยใช่ไหม
เฮ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเชลิน ตักเลยลูก อย่านะ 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 ค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะหนูแค่ทำตามคำสั่งแม่ค่ะ เออ อุ้ย